สวัสดีครับผม สวัสดีทุกคนทุกท่านทุกหม่องทุกบอลครับที่กำลังติดตามรับชม ครับก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องอนันต์นนทั่วครับ ครับก่อนอื่นก็ขอบคุณ FC พี่น้องที่เขามาติดตามรับชม นะครับเนาะท่านใดเข้ามาเบิ่งแล้วก็อย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด Subscribe ให้พี่น้องเด้อครับเอามื้อนี้พามา เบิ่งงัวอยู่ที่คอกงัวหนองมอดชินวัตรฟาร์มนะครับเนาะ ว่าสิเป็นแม่ลูกชาเล่ หน้าหนาครับเลือดสูงๆนี่นะครับโอ้ตันๆเลยครับพี่น้องเนี่ย แล้วก็แม่สาวแม่ม่านแม่ทองครับ มีหลายโคมครับมื้อนี้เอา กสิพาอะไรเบิ่งราคานะครับเนาะ นี่จังโคมนี่ก็ซื้อ2ได้3เนาะว่าแม่เพิ่นก็ม่านแล้ว บ่ว่าเพิ่นสิเปิดราคาเป็นหลายปานใดเอา ติดตามเบิ่งเด้อพี่น้องเมื่อกันที่จบคลิปครับ ไปฟังราคาพร้อมๆกันกับน้องมอดครับ สวัสดีน้องมอด
ครับผมครับสวัสดีครับสวัสดี FC ของทางช่องนานันออนทัวร์ครับผมวันนี้ก็คือเก่าครับพี่น้องครับผมวันนี้มีงัวมาฝากครับผมวันนี้เริ่มต้นที่ราคาหลักหมื่นครับผมเป็นแม่สาวครับผมมีแม่ลูกงามๆมาพร้อมครับผมราคาหลักสองครับหรือผู้อยากได้แม่ลูกซื้อ2ได้3งามๆมื้อนี้ก็มีให้ครับสายเนื้อก็มีครับผมมื้อนี้ครับผม
โอ้เด็ด เอา
พิกัดครับผมบ้าน
พิกัด
ตั้งอยู่ที่บ้านหนองโนทับมาครับตำบลหนองคู่ครับอำเภอนาดูนจังหวัดมหาสารคามครับผมส่วนเบอร์โทรติดต่อครับ093ครับ570ครับ9704ครับผม ID ไลน์เบอร์นี้ครับผม
ครับ
Facebook ชินวัตรราชสีห์เป็นภาษาไทยครับผมทุกตัวสามารถต่อรองได้อีสานส่งฟรีทุกตัวภาคอื่นก็สามารถส่งให้ได้ครับถ้าราคาตรงกันไม่มีค่ารถบวกเพิ่มครับผม
โอเคครับตามนี้เลยพี่น้องเด้อ
ครับ
เบอร์กันเบอร์แรกเลยครับบาทเนี่ย
เอาเบอร์แรกเอาเป็นคู่ซื้อ2ได้3ก่อนนะครับผม
โอ้เอาหนาๆเลยเนาะ
แม่นครับสร้างมันยืนงามครับพี่น้อง
เอาพี่น้องครับ หัวโลนต้นละแม่นี่
ครับผม
สูงหลายไปเลยครับแม่นี่
แม่150
โอ้ 150 คมนี่ซื้อ2ใน
50บวกๆครับผม ครับผม
3แม่ท้องจักเดือนครับ
แม่ท้อง3 เดือนกับอาปาเช่ครับผมลูกพริกแดง
โอ้ท้อง 3 เดือนก็เอาไปชีปื้อพี่น้อง ลูกใดน้อยในท้องนี่
เป็นลูกตัวที่2น่ะนั่นครับ
ลูกตัวที่2เบิ่งด้านท้ายด้านหาง150ด้วยครับเด้อแม่นี่ คนหางใหญ่ เป็นขาคอเล็บถือว่าคอตรงดีเนาะ
ครับแข้งขาใหญ่ครับหนาดี
คอนี่ พอใส่ได้เลยครับลำโตยาว
หูสั่นครับผมเป็นบามันหูสั่นคู่นี้
พุ่นอ่ะ
ว่าเป็นลูกกระทบนะครับ
น้ำล้างนมดีๆพี่น้องนมดีๆไม่อยู่ครับนมไม่อยู่ หนังหนาผมมักง่วงโค้งสางใหญ่ๆหนังหนาสีนะครับเด้อนี่ บัดนี้มาเบิ่งลูกสาวตัวที่แรกเพิ่น เป็นลูกพ่อใดครับตัวนี้
เป็นลูกพริกแดงอายุประมาณ7 เดือนครับเฮ็ดเขาให้แล้วเรียบร้อยเด้อครับผมหัวโล้นทั้งแม่ทั้งลูก
ลูก ลูกสาวพริกแดงอายุ7 เดือนความสูงกะสีบาง103แล้วเนาะ
ประมาณ120กว่า130ครับผม
เบียดเบียด103เนาะนี่พานี่ละพี่น้อง นี่ครับเปิดราคาหลายเลยครับ
คู่นี้เอามองขายเลยครับ49,500ครับผม แมนครับ
49,500ได้3โต ได้แม่บักไง ลูกสีแดงจึงครึ่ง หมุนอ้อมเบิ่งเด้อครับเนาะ หัวโลนทั้งแม่ทั้งลูกเด้อครับเด้อโลนแต่งไว้ให้ละ นี่
แข้งขายังไงครับหนาๆครับผมหนาเลยคู่นี้
หนาเนาะ นี่พี่น้อง หนาตึ๊บ นี่อุ้ยแม่มันอ่อนซ่อนเนาะ เอาทำรุ่นแล้วลูกต่อไป และค่านี่ก็ต่อรองได้อยู่เฮือนส่งเลยก่อนตัวเนี่ย
ทุนี้เป็นราคาต่อรองได้นิดหน่อยครับผมส่งฟรีอีสานครับผม
ต่อรองนิดหน่อยแต่ว่าส่งฟรีทั่วภาคอีสาน
แมนครับ
เอามาเลยครับนี่คือเบอร์ที่หนึ่ง ครับมาเบิ่งแน่หนาอีก เบอร์ที่สองครับเป็นชุดแม่ลูกคือกัน บัดนี้สายเนื้อ
ครับ
หนาหนาตันๆที่กันแหละครับนี่ ไม่ชาลี ตันมือกึกเลยพี่น้องลำโตยาวสูงหลายไปเนาะครับนี่
ตัวนี้แม่นี่140ครับผม140บวกๆครับ 145หมดแล้วครับ
แม่สูงอยู่140บวกบวก เงา
ตีต่ำมา140ครับผม
เงาปลดบาทเนาะ
แม่นี่เป็นงัวแม่ลูกแรกครับผม
เป็นแม่ลูกแรก
แม่นครับลูกตัวเมียลูกตัวนี้เป็นลูกโค้มโตมาเด้อครับผม
ผมตัวมาวันนี้
แม่นครับ
ท่านทับท่านหยังไปนี่
แม่ตัวนี้ทับได้เดือนหนึ่งครับมีใบมีหลอดให้ครับผม
ทับอีหยังไว้
ตัวนี้ต้องไปเบิ่งใบนะครับผม
ทับไปเดือนหนึงเนาะ
แม่นครับ
คนหางใหญ่นมโอ้นมแหลมดี บัดนี้ ลูกจัก
นี่ลูกเพื่อนได้5 เดือนครับ
เดือนนี่
5 เดือนครับผม
ลูกสาวได้5 เดือน
โค้มโตบามันเด้อครับผม
โอ้
ลูกตัวนี้เป็นโค้มโตบามันเป็นมันเล่ครับตัวนี้แต่ว่าแม่เพื่อนนี่เป็นเล่แท้ครับ
แม่เป็นแร่แท้
เมียนครับ
แต่ลูกนี่เป็นติดมันติ
เมียนครับเพราะว่าโค้มมันโต
โอ้ นี่พี่น้องโอ้ราคาครับ
คู่นี้เปิดไปที่2นะ
42
เมียนครับต่อได้อีสานส่งฟรีครับผม
ต่อได้อีสานส่งให้ฟรีอีก
แต่แม่ก็คุ้มครับตัวนี้ขายแค่แม่ก็คุ้มแล้ว
เพราะมันหนา
แมนครับ
หนาเงา แล้วก็สายเลือดดี สายเลือดสูง
แม่เบิ่นดีนะครับผม
แต่ลูกติดมันได้เพียงเด้อเพอหูมันยาวแล้วเนาะ
แมนครับลูกนี่คือเพิ่นโค้มโตนะนั่น
แต่ว่าก็ออกมาเหลไหลเลยเนาะ
แมนครับสายเล่แม่มันเลือดสู้งแล้วครับผม
โอ หนาเอาราคานี่ก็ เบิ่งอยู่อยากได้ก็ทักมาครับนี่
ครับครับ
สายเนื้อได้ครับเด้อนี่บ่ควรพลาดเนาะใหญ่
หัวโล้นทั้งแม่ทั้งลูกนะครับผม
ใหญ่หนา พูดปื๊ด
ใหญ่ใหญ่ใหญ่อีหลีครับแม่นี่ครับผม
ใหญ่ยาวครับนมดีดีครับนมดีดี
ครับผม
นี่ เมียบใหญ่เบอร์ที่สองเนาะ
ครับผมมีแค่เล็บนะครับตัวนี้มีตำหนิแค่เล็บ
ใช่ อันนี้เล็บเป็นยัง
ด้านหลังเง่าครับผมไปแต่งได้นะครับผม
ออกมาเบิ้งเล็บเบิ้งเล็บครับโอ้นี่ครับ
มันเง่าครับผม
เล็บอันนึงมันยากกว่ากันด้านหลังนะครับเด้อด้านหน้าว่าเป็นยังเนาะนั่น
เมียนครับผม ครับบอกไว้ครับผมเพื่อท่านไหนที่ติครับแต่ว่าบ่เป็นหยังครับสามารถแต่งได้ครับผม
ตัดออกได้
เมียนครับ
คันผู้มักงาม
ครับผม
นี่วันนี้ตัวเบอร์ที่สามครับ
เอาแม่ท้องนี่ครับนะอ้วนๆเนี่ย
นี่เลยเนาะ
เมียนครับ
เบอร์ที่สามท้องจักเดือนครับ
แม่นี่ท้อง4 เดือนนะนั่นท้องกับช็อกโกแลตครับ
ท้องกับช็อกโกแลต4 เดือนท้องที่ใดเพิ่น
แม่นี่เป็นท้องสองนะนั่น
ท้องที่สอง ตัวเพิ่นสูงหลายไปหน่อยเนาะ
หัวหลุน แม่นี่145ครับ
สูงอยู่145หัวโล้นแต่งแน่เนาะเฮ็ดจังได
หัวโลนแตงครับ
โล้นแต่ง
บรามันหูสั้นครับ
เป็นบามันเด้อครับเด้อ
อ้วนๆตันๆ
แม่นี่ก็ขาตรงนอกตั้งดีเนาะ
ครับผม
นอกปานภูเขาพุ่นละครับพุ่นขนาดนอกว่าแม่ได้นี่ เครื่องเข้านี่ติดมาเต็มดีเนาะขอบหู
บดครบเครื่อง
ใบหูดำ คอขามีจุดดำคือกันนะครับเนาะ <coughs> น้ำล่างก็ถืออยู่อุดปูดอยู่นมก็ซื้อ มันท่ายเอาเน่าอาลาดดีเครื่องดำด้วยครับเด้อ เป็นเท่าบดอีกตัวหนึ่งนะครับเนาะ เป็นตาจากได้เพชรพัน
ให้ลูกนี่แดงแป๊ดเลยครับนั่น แดงซ้ำๆเลยครับลูกเขาครับลูกตัวแรกเขาอ่ะเมียนครับ
ลูกตัวที่ผ่านมามันเถอะ มันโบดนมเลยให้ลูกแดงเนาะเปิดราคาหลายเลยครับเนี่ย
ตัวนี้เปิดไว้ที่ 29,500 บาทครับนั่น
29,500
แมนครับ เบิ้งอ้วนๆครับตันๆเลย
ตันไปกึกเนาะ โอ้เนื้อดีเนื้อดีดีเนาะเป็นว่าดูกหมูได้พี่น้องเด้อนี่ขานี่น้อยไหมแต่ว่าประเภทเนื้อหนังนี่บ่ต้องห่วง สูงกะโอ้ หูโล้นแต่งเนาะ
ครับผม
เอาครับบามันสีขาว หรือเท่าบดละพี่น้อง อันซุ่มบดๆนี่ก็ให้ลูกแดงแดงนะครับทุกคน ถ่ายตัวก้อนให้ลูกย่างคักเลยว่าสีแดง
เมียนครับลูกตัวแรกเขานี่แดงจนซ้ำครับผม
เอา มักตูกระทักมาโทรมาเดี๋ยวสีบวงอยู่หนาคอกหนาฟาร์มก็ได้
ครับผม
ต่อไปเบอร์ที่สี่
แม่ท้องคือกันนะนั่น
เบอร์สี่สีแดงซ่อมจุ่มกุ้มครับเป็นแม่ม่านแม่ท้องท้องจักเดือนครับ
แม่นี่ท้องหาเดือนเนี่ยครับกับช็อกโกแลตตัวนี้สองตัวนี้สิมาคอกเดียวกันครับผม
อ๋อเบอร์3กับเบอร์4นี่
เมียนครับ
มาคอกเดียวกัน
ครับผม
ท้องกับช็อกโกแลตคือกัน 4 เดือนแม่นี่
ครับ
ตัวนี้ก็ติดเครื่องดำเนาะ ขอบตาขอบหูหน้าขาเลย
ตัวนี้จะเป็นงัว แต่งเขานะครับแต่ว่ามันโผล่นิดหน่อยครับผม
อ๋อแต่งเขาไว้แล้วจะเขาโพ
เมียน
เกือบโล้นนะ
ครับผม
มันออกเนาะ
เป็นงัวลูกตัวที่สองในท้องครับสูงประมาณเกือบ150ครับแม่นี่
อ้าว ลูกตัวที่2ในท้องสูงเกือบ 150ครับโอ้ตัวนี้น้ำล่างลึกเนาะ
เมียนครับ ตัวนี้มีแค่เล็บด้วยนะนั่นมูตำนี้ครับผม
ช่วงล่างนี่เงาอาดลาดได้ครับผมนะ ช่วงล่างเงาอาดลาด
หนาตึ๊บ
นม ซื่อดี วันนี้เล็บมันขี้กัน
เมียนครับ
อยู่ข้างเดียวนี่เนาะ
ครับผม
อยู่ตีนไส้แต่ว่าบ่มีปัญหาแต่ว่า
มันยาวสิครับผมมันตัดได้แต่งได้ครับ
คอมันตรงดีเด้
ครับ
คอมันตรงดีพี่น้องบัดนี้แค่เล็บมัน ตีนเดียวนี่ล่ะนี่ขี้กันเงาก็กัน ว่าเบิ่งท้ายครับท้ายลามดีดี ขาลามลงดีดี คนหางใหญ่ๆครับนี่ สูงเกือบ150หรือชนๆพุ่นล่ะผมว่านี่ นมนุ่มแข้งขาอ้าว ราคาครับ
ตัวนี้เปิดไว้38ครับผม
38,000เนาะ
เมียนครับงวดทองรับประกันทองนะนั่นครับ
นี่ครับใหญ่สูงติดเครื่องดำนะครับ เครื่องดำดีดีดำล่ามปื้อๆผมครับนี่หางก็งาม เหลี่ยมนี่อีกเหลี่ยมหนึ่งครับนี่ ใหญ่เงาด้วยครับเด้อเงา
เชื่องดีทุกโตนะครับ
หัวนี่ก็ถือว่างามใส่ได้เนาะ
ครับผม
นู่นตูนพอดีพอดี นี่ครับดูตูนงามอยู่ ขา หน้า ดำเต็ม ตัวนี้ก็นอกตั้งโจโก้คือกันแผ่นหลังกว้าง นี่เบอร์ที่4เบอร์ที่ 4เบอร์ที่3มาคอกด้วยกัน
ครับผม
ต่อไปเป็น ภาพเบอร์ที่5ครับบัด นี่เบิ่งอ้อมนะพี่น้องเนาะนี่ เบิ่งอ้อมเบอร์ที่5อะไรท่านไหนครับ
เอาเป็นแม่ลูกคู่พุ่นครับผม
บัดนี้เบอร์ที่5นี่สีผ้าไปเบิ่งแม่ลูกนะครับเนาะ ต่อมาชุดแม่ลูกลูกแม่นะครับเบอร์ที่5แม่เพิ่นนี่สูง
สูงครับแม่นี่145บวกๆหมดแล้วครับ
115บวกน้ำตัวเน่า
แม่นครับลูกตัว2ครับ
ลูกเห็นอยู่นี่ลูกตัวที่2ลูกเพศเมีย
ลูกโตแม่นครับลูกที่3ผสมมาแล้วแม่นี่ผสมสีขาว2 เดือนครับทับโตมากครับผม
ตัวที่3โค้มไปแล้วล่ะ
แม่นครับ
สิเข้า2 เดือนแล้วเด้ โค้มตัวมาเนาะ แม่เพิ่นน่ะขอบหูดำ
ครับ
นมถือว่าดีคอขาเล็บก็ถือว่าใช้ได้ลูกได้จักเดือนนอนนี่เนาะ
ลูกอายุประมาณ3 เดือนกว่าๆนี่ครับ
ลูกก็3 เดือน
3 เดือน4 เดือนประมาณนี้นะนั่น
3ยวง4นี่เนาะ
ครับ แต่ว่า
ราคา
ให้ลูกเร็วครับผมเพราะว่าออกได้2 เดือนทับเลยแม่นี่
โอ้ถือว่าให้ลูกเก่ง
แม่นครับ
ให้ลูกไว้เนาะพี่น้อง
ครับ
ได้ขายไว้ วันนี้ราคาเปิดร้านเลยครับ
คู่นี้เปิดไป26,000ครับ
26,000เด้อพี่น้องเด้อแม่ลูกลูกแม่ได้2ตัวเบิ่ง ท้ายเบิ่งหางครับ
ยังต่อรองได้อีกครับส่งให้ฟรีพร้อม
ต่อรองได้อีกแถมส่งให้ฟรีอีกก็คุ้ม
แม่นครับ
ส่งให้ฟรีไกลๆนี่ก็ ค่ารถจะตั้ง 5,000 6,000 พุ่นเด้ครับ ภาคอีสานเฮานี่ ถั่วนมใส่ได้เนาะ นมดีคอเล็บอ๋อถือใส่ได้ลูกก็งาม ลูกก็เล็บสักดี เขาเพิ่นซี่ๆดอกเขาไปเปซี่ นี่ลูกโอ้มาเบิ่งลูกอีกครับ นี่ลูกออกจากนมพอดีพอดีเลย เบอร์ที่หาเลยครับเด้อ เอาราคานี่ต่อรองได้ส่งฟรีทั่วภาคอีสานนะครับบาทนี้
มันอ้วนเลยครับลูกเพิ่นตันจื้อลือเลยนะ
อ้วนดีอ้วนดี
เมียนครับให้ลูกเก่งครับ
ถือว่าน้ำนมเพิ่นงามเติบละดีเติบละนี่ นี่ สูงได้ไหมนี่ครับสูง145ขึ้นเลยเหรอครับ น่าจะ140โอ้ข้างผมนี่เนาะมันลอย เกือบ150พุ่นแล้ว เพื่อ150พุ่นแล้วนี่
แมนครับผม ให้ลูกเร็วครับแม่นี่ให้ลูกเก่งไว้ข้าวเดียวครับ
ให้ลูกไว้ให้ลูกเร็ว ต่อไปเบอร์ที่
เอาคู่นี้เลยครับ
6เนาะ แม่ลูกคือกันบ่
แม่นครับแม่นี่สีแบบเจ็บปวดเลยครับนี่
เบอร์ที่6 ครับแม่ลูกลูกแม่
แดงแจ๊ด
เบิ่งจากลูกกับแม่เราสีลูกนี่ปื๊ดพี่น้อง
เก่งๆครับ
สีเอียงกันนี่ สีเปียกดูติ สียางดูบ่มันเข้ม มันเข้มมันไก่แดงที่หน่อยเนาะ
เมียนครับมันกายแดงครับมันสั่
มันสั่ไปเลย จักเดือนเนาะลูกเพิ่นนี่
5 เดือนครับ
5 เดือนโอ้สีเข้มเพิ่งเนาะ
แม่ผสมมาได้ครับ
5 เดือนลูกพ่อใดตัวนี้
ตัวนี้เป็นลูกของพริกแดงครับ
ปื๊ด
แม่ตอนนี้แม่ผสมอยู่กับสติงเล่2 เดือนครับ
แม่ผสมสติงเล่ไว้2 เดือน
แม่นครับ คู่นี้มีเอกสารครบครับ
ทึ่งตัวลูก
แม่นครับทั้งลูกทั้งแม่
ทึ่งตัวผสมแม่ เบิ่งเครื่องเข้ามันด้วยครับดำ 2 เดือนติ
เมียนครับ
มาเครื่องมันหดเลยเด้พี่น้องนี่
ตัวนี้เลาะไปตรวจได้เลยครับผม
คอขาเล็บครับบัน
มีโอกาสท้องครับเพราะว่า มันเศร้าให้ลูกกินนมเลยนะครับ
ดิ
มันยันลูกออกแล้ว
โอ้ เพื่อนเริ่มยันลูกออกบ่อยากให้ลูกกินนมแล้ว
เมียนครับ
ก็น่าจะเนาะน่าจะติดเนาะ
ลูกตัวที่สองในท้องนะครับขันท้องครับผม
กันท้องตัวที่2เนาะ
เมียนครับ
ตัวนี้ตัวแรกก็เข้มไม่หลีได้พี่น้อง
เม็ดสีนี่ดีเลยสูงประมาณ145ครับผม
แม่เพิ่นน่ะ
สดๆเมียนครับ
แม่สูงประมาณ115บัดนี้ราคาเปิดหลายปานใด
คู่นี้เปิดไว้ที่ 30,500 บาทครับ
30,000กับอีก500
เมียนครับต่อรองได้ครับผม
30,000กับอีก500พี่น้องโอ้ต่อรองได้ส่งฟรีอีกเนาะ
เมียนครับส่งฟรีครับ
ส่งฟรีทางภาคอีสานด้วยครับทุกภาคโทรมาส่งได้คือกัน
เมียนครับ
โทรมาตกลงกันครับ แม่นี่ถือว่า รุ่นเด้อพี่น้องเด้อมีสิทธิ์เด้อเพราะว่าเครื่องแม่เพิ่นหดหรือไหม
เมียนครับ
นมก็ได้น้อยเลี้ยวแข้งขาก็เอาดีเล็บบ่มีเสียหายเลยเนาะ เล็บสวยลำโตยาวสูง
สูงดี
ลูกโคตรแดง
ครับผม
นี่ครับนี่แดงข้างแดงแน่ มักกะโทรมาครับเบอร์ที่6เนาะนี่เนาะ เบอร์ที่15เบอร์ที่7ครับบาท เบอร์ที่7ครับ เอาแม่สาวเนาะ
เมียนครับ
มาเบิ่งเบอร์ที่7อยู่ น้ำกันกับแม่ลูกเป็นงัวแม่สาวจักเดือนครับเนี่ย
ตัวนี้อายุประมาณปีหนึ่งครับผมปีนิดๆนี่แหละ
อายุประมาณปีนิดๆแหละเนาะ
สูงประมาณ135ครับ
เอาว่าง135ความสูง เป็นแม่สาวพี่น้องได้ไปกะรอเพิ่นขึ้นหรือทับรถนี่ครับนี่เป็นงัวสิเพิ่นโพนจักหน่อยเนาะ
ครับผม
ขอบหัวขอบตามีดำด้วยครับหน้าขาก็ดำได้ไหมนี่คอเล็บถือว่าใส่ได้ เปิด
โบดจัด
ราคาไว้
ตัวนี้ 15,000 ครับ
15,000
เมียนครับ 15,000 บาทครับผม
อ้าวพี่น้อง งัวสาว 15,000 นะครับเด้อ แม่นี่ติดโบสดีหน้าขาดำเต็มดำเงา นอกตั้งหลังเป
ยืนดีเชิดดีครับผม
เขาท่า
เมียนครับ
ราคา สำนีกะ พี่น้อง ต่อเอาเด้อครับเด้อ ต่อได้ส่งให้พี่น้องฟรีอีกนมดีๆหน่อยๆเนาะ นี่เบิ่งทางมันนั่นยังแกล้งนี่ เหลี่ยมนี่ เสือเป็นงัวโพนให้เนี่ยเนาะ อ้างดีอยู่ เลิกดี ครับเบอร์ที่8ครับเป็นงัวสาวคือกันอายุก็สิประมาณปีแล้วเนาะนี่เนาะ
ปีนิดๆเหมือนกันครับผม
ปีนิดๆเลยครับเนี่ยเพราะว่าโอ้ตัวนี้โพน
เมียนครับอ้างดีเมียนนี่
น้ำล้างไม่ลูกพ่อใดเนาะนี่เนาะ
ตัวนี้บ่มีเอกสารหนานั่นครับ
ป้าดฉันแม่นเพิ่นแต่งเขาไว้เนาะ
เมียนครับแต่งเขางามเลยตัวนี้
อย่างงามเลยเบิ่งน้ำล้างได้พี่น้องเด้อ แต่ว่าพ่อนี่ก็สิคักอยู่ดอกนี่เนาะ
พอดีเติบครับผม
เพราะว่าเบิ่งจากโพนเพิ่นเป็นงัวดูกหมูเด้อครับตัวนี้ขาน้อยๆแต่ว่าลำตัวนี่เนื้อหนังหลาย ติดเครื่องมาเต็ม สูงก็ 435 ประมาณนี้แหละครับ
135 ครับ
ช่วงท้ายช่วงหางช่วงก้นครับนี่ก้นหางก็ถือว่างาม นี่เลยครับเด้อโอ้สี
แดงดีซ้ำเลยครับ
สุดยอดเลยเนาะสีเนาะ สีแดงเข้มๆเลยครับพี่น้องสีเปียก ดูสิมันเดินหรือเม็ดบักขามนี่แหละครับนี่เขาบ่ได้แต่งไว้นี่พี่น้อง ง้อดูกหมูครับ หลังนี่ เป็นร่องนอกตั้งอยู่ได้นี่เนาะ
เปเหลี่ยมๆนะครับนอกเพิ่นเนี่ย
ว่าหลังเปเลียดได้พี่น้อง เบอร์ที่8เปิดราคาเท่าไหร่ครับ
ตัวนี้ 15,000 บาทกันครับผม
อ้าว 15,000 เด้อครับเด้อ
เมียนครับ
ต่อรองไหนคือเก่าเนาะ โอ้ตัวนี้โพนงามเนาะ
เมียนครับงาม
มันเป็นอ่างๆเป็นนั่น
สวย ครับผม
น้ำรางมันเลิกดีพี่น้องไหม
หางกระเง่าพัวสวยครับนั่น
บัดนี้ข้อนี่หนาดีดี
ทรงดียืนงาม
ข้อหนา เป็นตาให้ลูกดีหรอครับง้อส่งนี่ อันนี้เบอร์ที่8ได้อพี่น้องเด้อ เบอร์ที่8นี่ถ่าย ขา เบอร์ที่9
ครับผมลายแฟนตาซีครับนะนั่น
ออกแฟนตาซีนิดนึง
เมียนครับ
สายบอยหัวไล่เนาะ
แม่นี่เป็นหัวโล้นธรรมชาติได้ครับอายุประมาณปีนิดๆเหมือนกัน
สมัย ตะกี้ว่าสายบอย หัวโล้นธรรมชาติ
เมียนครับ
โอ้ถ่ายยกดีเนาะ
สวยตัวนี้เลี่ยมตัวดีครับยาวอาลาด
เนื้อหนังดีเนาะ
เมียนครับ
อายุจักเดือนครับ
ปีนิดๆครับผม
ปีนิดๆเอาครับปีก็สิบ่หลายเดือนไม่ดอกความสูงได้
ประมาณ135ครับ
อยู่วาง35นะครับเนาะ
เมียนครับ
ข้อขาเล็บถือว่าเสียดายเด้อครับเด้อนี่แต่สีกับลำตัวนี่มาดี
ครับผม
การให้เนื้อให้หนังนี่มาดี คอไล่ๆออกแฟนตาซีนะพี่น้องน้ำล่างสวยท้ายนี่งามเด้ครับนี่ ท้ายยกดีขนาดเลยเอาราคานี้ครับ ซื้อ ต้นทุนมันบ่แพง แล้วก็ได้งัวไข่เนี่ยงัวงาม เอาไปทับเอาลูกเอาเต่าด้วยครับเด้อเอาไปเป็นบล็อกเอาไปเป็นแม่พันธุ์เอา สำหรับผู้ที่คือที่อยากเลี้ยงงัว นะครับนั่นนี่เอา นี่ละ
ตัวนี้ว่าไว้15,000นะนั่น 15,000 บาทเหมือนกันเลยครับเบอร์7เบอร์8เบอร์9ครับผมหรือผู้ใดอยากได้ยกชุด นี่มันที่เป็นสี่เมียนครับยกชุดนี่มันที่เป็น45,000นะครับผมจัดโปรให้ที่
สามเบอร์นี่
39,000 บาทครับ
จาก 45,000
เมียนครับ
เหลือ 39,000
เมียนครับเบอร์7เบอร์8เบอร์9นะครับผม
โอ้
ส่งฟรี แล้วก็ถ้าอยู่ไกลก็สามารถต่อรองได้อีกครับนะนั่น
โอ้
เมียนครับ
แสดงว่าลดให้เหลือ
จัดโปรให้เลย
6,000 เนี่ย
เมียนครับ
โอ้เด็ดเด็ดเด็ด
เพราะว่ามันส่งหม่องเดียวนะครับผม
สามตัวเด้อพี่น้องเด้อ อันนี้เบอร์ที่ 9มีเบอร์นี่เบอร์ที่8กับเบอร์ที่7
ครับผม ครับ
หันพี่น้องเอาทั้ง3เบอร์นี่ ปกติ 45,000
แมนครับ
เอาไปเลย 39,000
39,000แล้วก็ส่งฟรีอีกอีสานครับผม
ขันอยู่ใกล้ต่อรองดีอีก
ต่อรองได้อีกครับ
โอ้ ถือว่าเด็ดแล้วเนาะ
แมนครับ
งัวก็มีแต่โตแค่นี้ได้ครับเด้อเรื่องสีสันกล้ามเนื้อนี่ให้มาดี นี่ครับเนี่ย เบอร์ที่10ครับเป็นงัวแม่สาวเพื่อนครับ
ครับผม
อายุนี่
อายุประมาณ15 เดือนตัวนี้เป็นลูกของสติงเลย์ครับผม
อายุ15 เดือนลูกสาวสติงเล่
แม่นครับ ครับผม
สูง
สูงมา140ครับ
เอาประมาณ110ตัวนี้หนังหลายครับพี่น้อง นี่ครับมาเบิ่งใกล้ๆโอ้หนัง เห็นว่ายุ่มนี่ติดมือเลยครับแม่นี่ คอขาเล็บก็ถือว่าใช้ได้นะครับเนาะ
ครับ
นี่ขาใหญ่ครับตัวนี้เปิ้นขาใหญ่เลยท้ายนี่ ออกมาลามดี โค่นหางถือว่าใหญ่เลยครับเครื่องดำครับ นุ่มนี่ น้อยๆครับปิ๊ๆนี่ครับเครื่องดำโค่นหางใหญ่เลยครับเด้อสี แดงหนังหนาครับตัวนี้หนังหนา ตัวนี้เปิดราคา
ตัวนี้เอา 25,000 บาทครับนานั่น
เปิดไป 25,000
เมียนครับต่อรองได้ครับอีสานส่งฟรีครับหรือถ้าไหนอยากได้ยกไปหลายโตแห่งรถได้นะครับเพราะว่ามันที่ไปส่งหม่องเดียวครับค่ารถมันบ่แพงครับผม ครับผม
เอาพี่น้องครับเสียวชุดแม่ลูก หรือเสียวชุดสาว หรือเสียวชุดแม่ม่านผสมชุดสาวหรือผสมชุดแม่ลูก ตั้งแต่2-3 เบอร์ขึ้นไปนี่มันก็ต่อได้หลาย
เมียนครับเพราะว่ามันส่งหม่องเดียวครับค่าขนส่งมันบ่หลายครับผมมันบ่แพงครับมันลงที่เดียวแมนครับผม
ค่าขนส่ง ลดลงมาเนาะ นี่ครับเอา มีตาไข่แน่ครับวันนี้เป็นหูปง่วหนังดีสุดโต ตามเบิ่งมามือนี้นะครับเนาะ หนังหนาดีทุกโตนะครับเด้อมือนี้ ครับขอบบุญขอบคุณ FC พี่น้องทุกคนที่เข้ามาติดตามรับชมครับ ให้การสนับสนุนทางช่องมาโดยดีตลอดนะครับเนาะ มื้อนี้ผมอนันต์ออนทัวร์กับน้องมอดกับพามาเบิ่งว่ามีทั้งหมดอยู่ 10 เบอร์10รายการ
มีอยู่10 เบอร์ครับผม แมนครับ
แม่ลูกมื้อนี้สายเนื้อชาเลโอหนา
ครับผมหรือผู้ใดอยากได้ครับผมแม่ลูกเลือดร้อยอยู่คอกมีให้ครับผม
โอ้เดือนร้อยก็มี
แมนครับเอาไปเบิ่งเลือดร้อยก็ได้ครับผม
ครับไปเบิ่งเดือนร้อยจักบาทก่อน นี่ครับเป็นงัวเอฟเนาะ
เป็นงัวเลือดร้อยครับผม
แม่เพิ่น
แมนครับเลือดร้อยมีใบเพชรครบครับผม
โอ้
ขางนี่เขาที่ตีพิษครับผม แต่ว่าขางนี่จะเป็นเลือดร้อยครับเลือดร้อยแท้บามันแท้ 100%ครับผมเป็นลูกตัวเมีย
เลือดแท้ ลูกได้จักเดือนแล้วนี่
ลูกหัวตะขอดได้3 มือนี่ครับ
โอ้ ได้3 มือลูกแรกเขาลูกได้เพิ่น
เป็นงัวลูกตัวที่2ครับผม
โอ้ใหญ่สูง หลังเป นี่เปิดราคาหลายปานใด
คู่นี้เปิดที่19ครับ
49
เลือดร้อยพร้อมใบเพชร
โอ้49 เอา
เมียนครับผม
ใส่อีกตัวหนึ่ง
คู่หนึ่งยุพุ่นครับเป็นสายหูครับ
ไปเบิ่งสายหูครับพี่น้อง นี่ครับสายหู หลายคนหลายท่านทำหาว่าจะเป็นแม่พันธุ์ ว่าจะเป็นพ่อพันธุ์นะครับแต่ว่าพ่อพันธุ์นี่ หายากครับสายหูแต่แม่พันธุ์มีด้วยครับนี่ลำตัวยาวสูงนี่ 160นี่ครับสายหูมันใหญ่มันยาวเลยครับเด้อหู
60ครับผม ลูกตัวเมีย
หนานุ่นตุนสวดลูกโตเมียได้จักเดือนครับลูกเพิ่น
ลูกหัวตะได10 กว่ามือครับผม
ลูกได้10 กว่ามือลูกตัวที่ไหนเพิ่นล่ะ
เป็นลูกตัวที่2ครับ
โอ้ลูกก็หูยาวกันตัวนี้เนาะ
เมียนครับสายหู
พ่อพร้อมเป็นหูบ่ลูกอะ
พอมันนี่เป็น
บ้ามันบ่
บามันครับผมเป็นเคฟ31 ครับ
โอ้ พ่อเป็นเคฟ31 แต่ว่าหูติดแม่มาหลาย
เมียนครับ
เปิดราคาหลายปานใด
คู่นี้เปิด39,500ครับผม
39,500 พี่น้องครับนี่เอาไปพัฒนาต่อครับนี่
เมียนครับ
พอพันใดยัดเข้าไปเนาะ มื้อนี้ก็มีกันอยู่10เบอร์กับอีก
สองคู่ครับผมเมียนครับผมมันลูกมันท่านไอ้แข็งไปไหนครับแล้วท่านเอาออกไปครับผม
2คู่ ลูกบ้านแข็งครับหัวตะออกก็เลยพ่อนำไปมาทาย
เมียนครับ
อยากได้หน้าหนาเบอร์1เบอร์2แม่ลูกโอ้เอามาเนาะ
ครับผม
เอาน้องมอดฝากอีกบ่
ท่านไหนที่สนใจครับผมพิกัดครับผมบ้านหนองโนทับมาครับตำบลหนองคูครับอำเภอนาดูนครับจังหวัดมหาสารคามครับผม
ครับ
ส่วนเบอร์โทรติดต่ออีกครั้งหนึ่งครับผม 0935709704 ครับผม ID ไลน์เป็นเบอร์โทรเบอร์นี้เลยเด้อครับ Facebook ชินวัตรราชสีห์เป็นภาษาไทยครับทุกตัวย้ำว่าต่อรองได้ทุกตัวครับผมส่งฟรีอีสานทุกตัวครับผม
ครับผม
การรับประกันตำหนิสากลให้1อาทิตย์หรือ7วันครับผม
ครับ
ครับ
ตอนคลิปไหมเนาะคลิปนี้อนันต์ทัวร์น้องมอดสวัสดีครับ
ครับผม ขอบคุณครับสวัสดีครับ